อยากลองมาเป็นนักกีฬายิงปืน IPSC กันไหมครับ หลายคนคงเบื่อกับการยิงปืนแบบเดิมๆ คือยืนนิ่งๆ ไม่ได้movement ไปไหน แต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มยิงปืน IPSC ยังไง มาลองเริ่มยิงปืน IPSC Action Air กันไหมล่ะครับ อย่างแรกครับก็หาสมาคมหรือสนามยิงปืนใกล้บ้านครับ หรือถ้าหาไม่ได้จริงๆ ลองเข้าไปที่เพจสมาคมกีฬายิงปืนรณยุทธ์แห่งประเทศไทย ต่อมาก็เข้าอบรมเพื่อเข้าใจกฎกติกามารยาท ความปลอดภัย และการยิงครับ จากนั้นก็หาอุปกรณ์ที่ชอบได้เลยครับ แต่แนะนำให้เป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมครับ ก็จะมีอุปกรณ์ให้เราปรับแต่งได้หลากหลายครับ จากนั้นก็มาเริ่มฝึกฝนครับ การฝึกฝนจะช่วยทำให้เราพัฒนาทักษะและความรวดเร็วในการยิงได้ครับ มั่นใจแล้วก็อย่าลืมไปลงแข่งในงานของทางสมาคมเอง หรืออีเวนต์ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับกีฬายิงปืน IPSC ครับ หากใครอยู่จังหวัดไหนหรือตำบลไหน แต่ไม่รู้ว่ามีสมาคมหรือเปล่า ลองสอบถามมาครับ เดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลมาให้ครับ และถ้าคุณชอบกีฬายิงปืน IPSC ติดตามเราไว้ครับ เราจะมีทุกแง่มุมของกีฬา IPSC มาฝากกันครับ